สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูดิวในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่ นักเรียนทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ ไตรยางค์คืออะไรกันนะ ไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่ คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ โดยประกอบด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ นักเรียนคะ รู้ไหมคะว่าแบ่งอักษรออกเป็น3หมู่เพื่ออะไร นั่นก็คือการแบ่งอักษรเป็น3หมู่ก็เพื่อประโยชน์ในการไปผันคำ ทั้งนี้เพราะอักษรแต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำได้แตกต่างกันนั่นเองค่ะ อักษรสามหมู่แบ่งได้ดังนี้ หมู่ที่1 อักษรกลาง หมู่ที่2 อักษรสูง หมู่ที่3 อักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำแบ่งออกเป็นอักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว เราจะมาเรียนในแต่ละหมู่ดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มที่อักษรกลาง อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว คือ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ดอเด็ก ตอปะตัก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ มีหลักการจำคือ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ต่อมาคืออักษรสูง อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวคือ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบ มีหลักการจำคือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันค่ะ อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว แบ่งเป็นอักษรต่ำคู่ 14 ตัวคือ คอควาย คอคน ขอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ซอโซ่ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน และฮอนกฮูกค่ะ มีหลักการจำคือ พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน นักเรียนสังเกตไหมคะว่า อักษรต่ำคู่จะคล้ายๆกับอักษรสูง นั่นก็เพราะว่าเสียงของอักษรต่ำคู่จะคู่เสียงกับอักษรสูงนั่นเองค่ะ และแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยว 10 ตัวคือ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะ ซึ่งมีหลักจำง่ายๆเลยนะคะคือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ ครูดิวมีตารางอักษรสามหมู่ให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย จำได้ไหม เมื่อนักเรียนจำอักษรสามหมู่กันได้แล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ คำถามคือ ข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงและอักษรกลางกอไก่ ชี้โพรงให้กระรอก ขอไข่ ขว้างงูไม่พ้นคอ คอควาย ตาบอดสอดตาเห็น งองู เข็นครกขึ้นภูเขาค่ะ คำตอบก็คือ คอควายนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน หมดเวลาเรียนแล้วนะคะนักเรียน อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับครูดิวในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ